สวัสดีทุกคนนะครับผมนะอยู่กับผมใน channel นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่ใน obby เดิม แต่เพียงแค่มีตัวลับเพิ่มนะครับนะเยี่ยอะไรเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม น่าจะไปปากแห้งวะตอนนี้ก็มีที่รับใหม่นะครับนะที่ดี นั่นก็คือ among us ทำไมไม่เห็นหน้านี่ไง among us มีมา แค่นี้หรอ เล่นแค่นี้พอซึ่งมันยากเชี่ยๆเลยนะครับนะยากเชี่ย ยาก เชี่ยๆเลยนะครับนะยากมากๆเลยนะครับผมนะวันนี้ผมอาจจะพูดไม่สนุกเท่าไหร่แล้วครับนะปากแห้งแล้วไปกิน ไอ้นี่มานะครับนะหมูกระทะ ไม่ใช่หมูกระทะสิเขาเรียกว่าอะไรนะเออ เออเออหมูกระทะนั่นแหละถูกแล้วแล้วก็นะก็แม่ง คลิปแค่นี้เอ้ยเราเล่นซึ่งอนาคตอาจจะมีการทำแบบนี้อาจจะมีการทำเรื่องนี้นะครับผมนะเนี่ยมาก่อน เนี่ย อาจจะมีนะครับนะไอ้เนี่ย นี่ไง นี่ไง ก็คือไรศรัทธานะครับนะสำหรับผู้รู้ความจริงเยส นะสตาร์นะครับนะเพื่อเริ่มเกม มีให้เลือกแล้วนะครับนะจะเป็นอังกฤษหรือไทยนะครับนะซึ่งอังกฤษยังไม่มีก่อนนะครับนะดู เนี่ยมันบังคับให้เป็นไทยซึ่งอันนี้ก็พยายามที่จะไอ้นี่แล้วนะครับนะเออ Easter egg Easter egg ก็คือ One Gen Bruce Joy Isas ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับนะของเอ่อไอ้นี่นะครับนะยังทำไม่เสร็จ ใช่ ก็ยังไม่ทำไม่เสร็จนะครับนะรออนาคตเป็นต่อไปนะครับนะไม่ต้องรอหรอกเหี้ยกูไม่ทำอยู่แล้วนะกูทำไปเพื่ออะไรไม่รู้ บาย